ไม่ใช่ลำนี้นะ
มีแต่คนถ่ายคลิปตอนแต่ว่าปลากินทั้งเพ่แต่เราถ่ายคลิปตอนที่ปลาไม่กินมั่ง
ลำโน้นพูดออกแต่โปรไหม
เล่นหน้าตาแต่ละคนอยู่กันมันผือตอนที่ปลาไม่กินนะ <laughs> ว่าตอนที่ปลาไม่กินนะ
วัดแรงยอมก่อน วัดแรงนอนก่อน
ผมมาดังว้าวน้องไรก้าวตำราพี่น้องไอ้20 นาทีว้าวไม่กินเลยเว้ยเลยต้องต้อย
แต่คืนไปกลางเต็นท์มาเหนื่อย
ตอนนี้ปลายังไม่กินครับ
เหนียวไก่ครับเหนียวไก่
<laughs> นี่เนี่ยเหนียวไก่ครับเหนียวไก่
เหนียวไก่ครับเหนียวไก่ เหนียวไก่ครับเหนียวไก่
นี่ก็เชฟใหญ่ครับ แล่ว่าเรือมันพอกิน เดี๋ยวกินไหม
เอาไป
กอไก่ระวังกอไก่
ก็
อ๋อดูแต่กอไก่นี่
อันนี้อ่ะ
ฮะ
เพี้ยนเลย
อ๋อ <laughs>
กดเข้าไปทุกอันเลยครับ
ไม่ต้องถูกอัน
อันเลย
ไหนอะ อะไรอ๋อ
กดให้เข้าไปทุกอันเลยครับ
<laughs> ข้าวเล็กอันไหนก็ได้
ไม่มีใครรบใครอะไรนั่นนะไม่มีใครเที่ยงไม่มีใครรบกันเลย เป็นการผู้ชมที่ดีไอ้มดถูกคน
ผมไม่มีรัฐยานะวะ ผมไม่มีรัฐยา
เติมตังค์เลยเปล่าเล่าโทรศัพท์มัน
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวไม่มีสัญญาณเติมตังค์เปล่า
ตายกันเลยแม่กันนะมัดกลมมัด
power bank นี่อยู่ได้นานต้องคุณ
ก็เกิดก็เล่นได้ไหมก็กดเล่นตกเลย
ปักหนึ่งแหละปลาไม่กินต้องใช้ช่วยปลาหนาจริง
อย่าเลยผม
ช่างนะนะครับ
นะครับ
<laughs>
10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโก อย่าเล่มานะ
ทดเวลาบาดเจ็บเลยนะนี่
เปลี่ยนตัวได้แล้วมั้งหนังความนานแล้ว
ทุกคืนแล้ว
เปลี่ยนตัวได้แล้ว
ล่วงเอ้ยช่วยตา
เดี๋ยวยังไม่เข้ารอบเลยเข้ารอบแล้วแกนี่บอกแกเข้ารอบแล้ว
ซึ่งไม่ตามคนนั้นนะต่อไปอยู่ทางนั้นนะ
แกเข้ารอบแล้ว
คุณรับไปพร้อมเลย ได้ทิ้งไว้บอกคุณไว้วันนี้เว้ย
แต่ถ้าว่ามันที่ว่า สำรองแล้ว
ลูกคืนยิงเลยเนี่ย
ซึ่งสำรองไม่ธรรมดาสำรองของเฮียกันดู สำรองไม่ใช่กีฬา มันครับสำรองคือว่ามันก็วิ่งไงที่สำรองอย่างนี่สำรองของเฮีย
สำรองของเชียร์
โอ้พี่น้องได้ตั้งแต่ต้นเลย
เอา ได้ตอนในปลาไม่กินมั่งไง ตอนเลยเวลาปลาไม่ใจตายอย่าบอกตอนปลากิน
ไปบอกว่าแย่ตายแล้วบอกว่าอะไรรถอยู่
สัญญาณไม่ดีเล่นไม่ได้ละ
อะ
เล่นไม่ได้สัญญาณ
เลยทดไม่ได้
แค่พุ่งแล้ว
เออลืมกุ้งอยู่ในนนแต่กูเนี่ย
เอาบอกคุณตันบอกข้าวดีมั้ย
เอาละ
ปลาไปต้าจะเข้ารอบแล้วเนี่ย
โอ้กันเลยได้
น้ำเลย
เลียด
เอา <laughs> เครียดแล้วเครียดแล้ว
เสียแล้ว
บอกคุณแล้วเลียด
เอาหน่อยอยู่นี่นะ
ติ้นจิ้มหมุยแล้วเว้ย ตู้แล้ว
นี่เป้าหมายอยู่ที่ขั้นนี้นะ
กรรมการว่ามือก่อน เปลี่ยนตัวได้แล้วมั้ง
เนี่ยครับ
อ่านแรงแล้ววันนี้
อย่างที่มาหน้าที่กินข้าวก็ต้องขันขึ้นเลยจ้ะ
เลยกัน
อยู่กลางกระน้ำ ตรงนี้ก่อนลงมาซึ่งไม่วิ่งเลย
เรียบร้อยแล้ว บอกขึ้นยกขึ้นเลยตุ้มนอกเลยอ่ะ แบกเลย
ตรงนี้น่าจะเป็นหัวโค้ง
นี่ เกาะไข่ครับเกาะไข่
โอ้โห คนติดตามเท่าไหร่ครับคนติดตาม
ยอด20,000 กว่าไลค์แล้วครับ
ฮะ
20,000 กว่าไลค์
ที่หมายแล้วครับ2,000 กว่าไลค์โดนคืนแล้วครับ
อ้าวกิน ไม่กินโยน
หมาที่ดอนนั่นแหละจริงเลยล่ะ
<laughs> ดอน
<laughs>
โยนคุณนะไม่ใช่โยน
นั่นแหละโยนคนนั่นแหละ
เอ๊ะเราไม่โยนคุณเลยไม่โยนเยอะเลย
โยนคนไปทำเหยื่อเนี่ย
ทำคลิปโยนคุณรอบนี้
เอาทิ้ง
หัวหน้าต้นแล้วครับผมเนาะ
ต้องไปหลังหัวเรือเลยทิ้งเลยนะ
ไม่นะครับผมไม่ถูกเอา
ถูไม่ถู
<laughs> ถูกวางนะบานาถูกวางนะ ไอ้ถูกกับไม่ถูกเนี่ย
ไม่หันเล่นตัวเองนะใครที่หันเล่นตัวนั้น จะติดกับหันเล่นหนึ่งก็หน้าตาตัวเองเล่นกับจังชังหนาวหันเล่นตัวเองไม่มีอ่าน เล่นดูรักพี่น้องที่หันเล่นหรือ
นี่ความหวังอยู่ที่ขั้นไหนมาขั้นนี้
ได้แต่พูดคืนแล้วเว้ย
สงสัยหมดหวังแล้วกันนี้
ได้คืนแล้วได้คืนแล้ว
ปกติมันจะกินคันในสายสั้นก็เดี๋ยววันนี้เลยกินสายยาวเลย
10 นาทีผ่านไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลูกหลุนเม็ดครับลูกหลุนเม็ด
พี่เลี้ยงก็อยู่วันนี้นะไม่ได้พี่เลี้ยงก็นะ
พอต่อยเองไม่ใช่ชู้
ตัวเองไม่ได้ตัดโลก
บอกต่อเองไม่ใช่ทำโซ่
ทำไม่ถูก
เนี่ยเป็นดูตั้ม
ช่างหน้า ว่าอะไรถึงอาจารย์ไว้บ้างไหม ที่โยนเลยที่โยนเลย
วันนี้เราจะมาทดสอบเหยื่อนะครับ
<laughs>
กุ้งป้าม่อมบางน้ำจืดนะครับตอนนี้ข้ามจากฝั่งอ่าวไทยมาอันดามันเลยนะครับ
ก็เรียกปั้นอะไรตาปูนเนี่ยตรงนั้น
ของทาปูนครับ
ร่องตาปูน
ของทาปูน
นี่อย่าเหลืองใหญ่นั่นก็รู้จักหมาหมดเลย
รู้จักหมา
โอ้รู้จักมากเลยเพราะว่าพวกเล่งตกปลาเนี่ยรู้จักใหญ่
รู้จักหมด
หม่อมนี่นี่
เหมือนกันเลย
ยายหมอไม่เคยไม่รู้จัก
พวกตกปลารู้จักเป้โดยเฉพาะพวกตกปลาป้ง เริ่มต้นจากขายมันเป็นโล่ไง ตอนนี้มาขายเป็นตัวแล้ว
ผมมันใหญ่ปลาใหญ่เพียงนะ
ยายป้าขายเพียง
ใช่
ยายป้าขายเพียงรู้จักรอดกัน
ยิ่งจะ ยายพาขายเพียงเขารู้จักหมดนะ
นั่นแหละ
ฮาสวรรค์หมด
ไม่รู้ว่าหน้าตาอยู่บ้านปลือแต่รู
ลั่งแพ้ไข่ตายแล้ว
้แต่ว่ายายป้าแต่ไม่รู้หน้าตาอยู่แบบปลือ แต่รู้จักต่างเพศยายป้าขายเพียง นี่ยายหม่อมขายกุ้ง
วันนั้นผมไปเอาหลอมาโมซื้อมา2,000ว่า ของปีดี
อ๋อ
ไม่อุ่นข้าวร้อนนี่วะซึ่งแกไม่ได้ลกนาไม่ได้เป็นหน้าหรอวะ
อ๋อไม่ได้ปิดแต่เบรก
ว่ากินอุ่นไม่ขึ้นมาไม่จ่ายได้วะผมบอกไม่จ่าย แล้วต้องทำแบบนี้โอ้วะ
ยังดีไม่ลอกซอสสื่อคนแก่ด้วยซองนี่แหละราคาทุก
ซึ่ง ไม่สู้ตัวเป็ดไอ้แกว่าซื้อมาเป็นรอยตัวนี้ดีว่าเราอะอุ่นขึ้นวะ ซึ่งพันโซ่ซื้อมาไอ้2,000โซ่2,000รอย
เกมไม่ได้ตั้งรอ
ตัวนี้ไม่ขึ้นมันไม่ใช้ได้ก็ไม่จ่าย เก็บไว้ดีตัวนี้ใช้ได้
นั่นชุดนี้ 4,000 กว่าบาทเองนี่ โร 2,000 ว่าเป็นคันพันว่าคันพันว่า
จับกูเลยวะ
โรตัวนี้ผมซื้อได้อย่างทู่เลย 2,000 2,600
สี่ไร่เรือ
สี่ไร่ครับเดี๋ยวว่าสี่ไร่
มันเรือก็คือมันต้นนั่นแหละสี่ไร่
ไอ้ว่างตัวใหญ่ๆแบบ
ครับ
ทำอะไรได้นี่เอามันหลากแบบนี้ได้อย่างเดียว
ลาบไหม
<laughs> พอไปตอกหน้าดินไม่ใช่ตอกได้ตีไม่ใช่ไป
ตีไป
เช้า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 เลยถึงไอ้โยนเนี่ย
ไหวล้าอย่างเดียว ทำรอยเยื่อนั่นนะ
เอาไว้ น้องจะว่ามา
แต่ว่าไว้เล่นน้ำลึกได้ ไปที่มีลั่นนะ
หน้ามัน
รับจากที่มีร้านเลย
ใจนี่ไปทำไก่แตงก็ได้ครับว่าง
<laughs>
ไม่ครับ
ต้องทำแค่แต่งไว้ยังไงค่อยขาโต้
มัน จะใช่
ว้าวว้าว
นี่ลำเล็กต่อมาเดี๋ยวนี้ต้องเลี้ยว
นี่
นี่วันนี้เรื่องมือทำไว้แค่แต่งไว้
อ๋อล่มเรือ ล่มเรือเดินเนี่ย
แต่ลมไม่น่าที่เรง
รู้สึกว่า บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละจะมีปีแรกว่าขึ้นสีเขียว
บ้านเราเริ่มเถียงนี้
ปีแรกวิ่งขึ้นสีเขียว บ่ายสองบ่ายสาม น่าจะผมกัน
5 นาทีผ่านไปไวเหมือนโก
15 นาทีผ่านไปแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวจองคันนี้ไปเลยเดี๋ยว
ได้หลายแต่ด้วยนะ
<laughs> ไม่นางแกแล้วเว้ย
ไม่
ด้วยได้เห็นเต็ม
สายฟ้าเลยเอาสายฟ้าเลย
ไปยะ
ช่างนะนะครับช่างนะ
ฮะ
ช่างนั้นนะช่างนั้นนะครับ
ช่างนะ <laughs>
ถึงก็ว่าเดิม
ไปดูเลย
ของอันนี้เนี่ยว่า
ต่อคัน
ตั้งใจเล่นไปข้างไหนก็ได้เหรอ
ก็กันคนเดียวยังไม่กินเลยอ่ะเลย
ให้โอกาสร่องเลย
ที่แน่นอนคือแค่มือแหละนะท้ายคลิป ปลายังไม่กินที่
ช่างนะเหนียวไก่ก่อนไหมครับ น้ำเย็นๆในกระติกครับน้ำเย็นๆในกระติกครับ
มีก็มีพร้อมมาแล้วครับ
ยาสูบอยู่ตรงนั้นนะครับยาสูบอยู่ตรงนั้น ขนมหวานอยู่ตรงนู้นนะ
ได้
อย่าเคี้ยวใบตองแทนใบไม้นะ
ไม่ได้กินใหม่ๆแบบวุ้นนะ
ไม่ทำงานมั้งนะ มาคน
ไม่ทำวันนี้
ส่วนมากก็ทำเรื่องมาค่อยทำงาน
ได้ขอบคืนแล้วครับ
ไอ้เด็กๆคือว่าทำในเรื่อง
เม็ดหมดยังพี่น้อง
เออไรเบ็ดจะหมดก่อนนี่ <laughs> 15 นาทีผ่านไป เกือบจะ20 นาทีอยู่นะ <laughs> เออต้องได้ปักก่อนนี่ว่าให้เครื่องปักให้เครื่อง <laughs> ปักก่อน
ไวๆพี่จิ๊กว่าไงครับไวๆ